นี่ตลาดสดเทศบาลนครตรังไฟดับ แม่ค้าขายกันตาม จุดเทียนขายเลย จุดเทียนขายเลย สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ คนก็ไม่มี
คนก็ไม่มี น้ำก็ท่วม ฝนก็ตก ไฟก็ดับ
ครบเครื่องเลย
จุดเทียนขายกันเลย
ครบเครื่องแล้ว สนุกมากเลย
สนุกมากเลย
สนุกสุดๆ กันแล้ว
ท่ามกลางแสงเทียนเลย เห็นก้า
แล้วไฟดับทำไมอะ
ดับนานแล้วยังนี่ ดับนานแล้วยัง
ดับนานแล้วเลย
อ๋อ แล้วยังอันนี้
นานแล้วจ้า
โอ้
นานแล้ว
น้ำท่วม ฝนตก ไฟดับ ครบชุดเลยนะ
ครบชุด โอ้โห
ตรงนั้นไหม
970
5 บาท
เรียกแล้วย้ายคุณปรับน้ำมาก่อน เต็ม จนข้ามสะพานหรือว่าไม่รู้ ข้ามมาเลย ฟัง
หายไปไหนอ่ะ
ฟังเรื่องไหน